ช่วงสอบชิงทุนสนับสนุนโดย All
โอ้โห มา สนุกสนานเมามันคึกครื้นกันเลยทีเดียวนะครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับกับเขตพิเศษของเด็กซนเซียนเรียนเล่นในเด็กหลังห้อง
เด็กหลังห้องครับ เอาละครับและตอนนี้นะครับพวกเรานะครับก็ประจำอยู่ที่คอนเนตโต ซึ่ง ต้องบอกอาจารย์ป้องก่อนเลยนะฮะว่าช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของการสอบชิงทุนนั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวให้รอดครับ
ครับ โอ้โห
ข้อสอบชิงทุนความรู้ท่วมหัวเอาตัวให้รอดในวันนี้เราจะให้น้องๆเลือกทายคำปริศนาบนกระดานหนึ่งคำถ้าน้องๆทายตัวอักษรสระหรือวรรณยุกต์ถูกก็จะได้รับสิทธิ์ทายต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าทายผิดจะต้องเลือกเชือกมรณะหนึ่งเส้น <laughs> ดวงดีได้เชือกรอดก็จะได้รับคำใบ้ไปแต่ถ้าดวงตกเลือกเจอเชือกตายแล้วก็โอ้โหกระเป๋านักเรียนใบยักษ์ที่ลอยอยู่นี้จะหล่นทับน้องๆทันที
เลือกคำถามชุดไหนดี ชุดไหนดี
เอา หลังหลัง เอาหลังค่ะ
หลังครับ ปึ๊บนี
เออ่ มีทั้งหมดเอ่อเหมือนกับเก้าพยัญชนะรวม วรรณยุกต์ไปด้วยหรือจะเป็นสระก็ไม่รู้เพราะอยู่ด้านบนนะครับ
อ่าใช่ครับอาจารย์
โอเค เพราะฉะนั้นต้องเลือกเอ่อพยัญชนะวรรณยุกต์หรือสระที่คิดว่าน่าจะใช่กับคำนี้นะครับหนึ่งตัว เออน้องครับกอกุ้งไม่มีนะครับ โอ้ชอบกอกุ้ง
เรื่องไหนดีครับ
หอหีบครับ
หอหีบ
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ไม่มีครับ
เอาละ ถ้าไม่มีนะครับผมก็เลือกเชือกมรณะนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหมายเลขไหนดีครับ หมายเลขไหนครับ
เอาสอง
เลือกเชือกมรณะหมายเลขสอง
เชือกมองเชือกมรณะจ้าหมายเลขสองมาช่วยกัน
มาจารย์ มาอาจารย์มา
หนึ่ง
สอง สาม
อ๋อ แม่ ถือว่ารอดไปนะครับอาจารย์ให้คำใบ้ต่อเลยสำหรับชุดคำคำนี้นะครับ
อ่า เอาแล้วฮะ
ใบ้นิดนึงว่า เกี่ยวกับทะเล อ่าคิดว่าเด็กๆต้องชอบนะวัยรุ่นไปทะเลกับเพื่อนๆเนี่ยมันสนุก
เอาเลย
ไม่หันอากาศ
ไม้หันอากาศโอ้โห น่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะไม้หันอากาศนะครับไม้หันอากาศเป็นคำตอบที่ ที่ โพสิชันดีมาก ผิดครับ
ไม่มีไม่มีนะครับหนึ่งสามสี่ห้าเชือกมรณะหมายเลขไหนครับ
โอ้ไม่มี ชอบเลขอะไรชอบเลขอะไร
นับพร้อมกันครับ
รอดไม่รอดหนึ่งสอง โอ้โห แม่ถือว่ามาพร้อมกับดวงโชคช่วยมากนะครับเอาละถ้ารอดแล้วอาจารย์อาจารย์โป้งให้คำใบ้อีกนะครับ คำใบ้ ชุดที่สองก็คือ สุดสาคร ตัวอะไรตัวอะไร
สอเสือครับ
สอเสือครับอาจารย์โป้ง
สอเสือนะครับ และตอบมาว่า สอเสือ สอเสือ มีครับ สอเสือแล้ว
โอเค โอเค
แม่ ดูเหมือนดูเหมือนจะรู้นะครับต้องตอบแล้วครับ
กอไก่
มีครับ
เจ็ดกูสอง
เออ ต้องแนวนั้นถูกต้อง
ถูกต้องเล
ตำแหน่งนั้นถูกต้อง
ย ตอบได้เลย
เอาละถ้ารู้แล้วตอบมาเลยก็ได้นะครับ
ครับครับผม
ตอบว่า
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดค่ะ
เกาะเสม็ด เราลองเขียนก่อน และแน่นอนนะครับว่าเกาะเสม็ดนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับ เฉลยก่อนเลยนะฮะ
เฉลยนะครับเชือกมรณะเป็นหมายเลขสามครับ
อ๋อ
รอดไปแหมรอดไปมามามาประจำที่ครับ
อ้าว อ่ะเพราะฉะนั้นน้องๆมาที่มาที่โพเดียมของเราเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โหแสดงความยินดีด้วย
รู้แต่สอเสือแล้วอะ
แม่สุดยอดจริงๆนะครับสามารถที่จะชิงทุนการศึกษานะครับในรอบสุดท้ายของเราไปได้นะครับ สองหมื่น บาทเลยครับ ครับ โอ้ยอดเยี่ยมเป็นไงครับวันนี้สนุกไหม สนุกครับสนุกดีนะลุ้นไหมลุ้นนะครับโอเคแต่ก็ได้รางวัลไปเยอะทีเดียวนะฮะเอาแล้วต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆจากโรงเรียนสูงกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีและโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยด้วยครับ
ใช่ครับ เย้
และขอบใจดีสุดตลอดกับ All New York ฟ้านครหลวง True Move H สาม จี Plus และ Wi-Fi ครับ
เย้ ครับผมรับความเก่งความแกร่งแล้วก็ความเกรียนได้ไหมนะครับผม
ทุกวันเสาร์นะครับ สิบโมงเช้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้นะครับ ในเด็กหลังห้องวันนี้ลาไปก่อนหมัดเวลาแล้วสวัสดีครับ
เด็กหลังห้องคร บ
พี่หมอมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าคนเราเนี่ยไม่ได้แย่ไปซะทุกด้านหรอกครับเราก็จะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย วิชาที่เราถนัดและก็วิชาที่เราไม่ชอบสำหรับใครนะครับที่เตรียมตัวสอบ วิชาอะไรที่เราถนัดแล้วก็ห้ามพลาด ก็ต้องตั้งใจไว้ให้มากนะครับส่วนวิชาที่เราไม่ชอบนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกับเพื่อนๆจนกระทั่งเกิดความเครียดขึ้นมานะฮะเคล็ดลับนี้แหละครับทำให้พี่หมอประสบความสำเร็จในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับ